ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอนิสสันซันนี่นะผม ราคาถูกๆกันไปเลยนะครับ คันนี้เพียงแค่ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เป็นรถปี เก้าแปด ผมเกียร์ออโต้นะครับ พวงมาลัย power เครื่องเกียร์ดีนะครับ แอร์เย็น มีวิทยุ cd ช่วงล่างใช้ได้ปกติเลยนะครับ เลี้ยวสุดไม่ดังผม รถใช้แก๊สและน้ำมันนะครับ ภาษี หกสี่ ผม เล่มเอกสารมีชุดโอนครบนะครับ พิกัดดูรถอยู่ที่รามอินทราห้าสิบแปด นะครับ นี่ครับ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่หน้าต่างไฟฟ้านะครับผม ก็ตามรูปตามราคาสภาพเลยนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ก็สวยสะอาด ภาษีมีนา หกสี่ นะครับ เล่มเอกสารนี้ให้พร้อมเลยครับผม ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ